สวัสดีครับ ทริปนี้เรายังอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เช้านี้ที่ริมทะเลสาบ หน้าโรงแรมที่เราพัก หลังจากรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมจัดให้ เราก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปยังภูเขา
เข้าไปดูได้เป็นไนท์นาริตะ
ฟูจิ
อ่ะเดี๋ยวเส้นนี้นะครับ จะเป็น Melody Road ตั้งใจฟังดี อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงไหมครับ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี เขาทำพื้นถนนนะให้มันสูงต่ำแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆแล้วพอหน้ายางของล้อไปโดนถนนนะ มันเป็นเสียงดนตรีหรือคล้ายๆกับเราเล่นตัวคีย์บอร์ดเปียโนอย่างนั้นนะฮะสร้างกิมมิคไว้ เขาเรียกว่า Melody Road ยาวสักประมาณแถวๆนี้ ในอดีต ตอนกลางคืนอย่ามาเลยนะจ๊ะ ประเทศญี่ปุ่นเครียดไง เครียดเกาหลีชอบโดดใช่ไหมเกาหลีชอบโดดหน้าผาเออาโดดผาอย่างเดียว ญี่ปุ่นถ้าอยู่ในโตเกียวโดดรางรถไฟ บ่อยมาก แต่ถ้าเกิดเข้ามาแถวนี้คนหาย อยู่ในละแวกโซนโตเกียวฟูจิและใกล้เคียง ถ้าเกิดคนหายนะ มาหาตรงนี้ก่อน นะถ้าถ้าไม่เจอตรงรถไฟนะมาหาตรงนี้ก่อน โดยเฉพาะหลังโรงแรมเรา
ในชั้นนี้คือชั้นที่มองเห็นเทือกเขาฟูจิที่สวยงาม แต่วันนี้เราขึ้นมาในสภาพอากาศที่ปิด จึงไม่สามารถที่จะมองเห็นเทือกเขาฟูจิ แต่สิ่งที่เราได้พบเห็นและสัมผัส และประทับใจนั้นก็คือ บรรยากาศที่ หนาวเย็น กับใบไม้ที่กำลังจะเปลี่ยนสี ทั้งสีเขียว สีทอง สีเงิน สีแสด สีแดง เต็มไปหมดนะครับ อยากเชิญชวนให้ทุกท่านที่มีโอกาส ได้หาโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้างนะครับ บางครั้ง เราหมกมุ่นอยู่กับการงาน เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ครับ ถ้างานที่มันเป็นประโยชน์ต่อชุมชน ถ้าเราทำประโยชน์ไม่ได้ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ อาหารเที่ยงวันนี้ที่ภัตตาคารริมทะเลสาบนะครับ อิ่มแล้วก็เดินทางต่อไปดู
นะครับ
การสาธิตการชงชาเขียวของญี่ปุ่น
หรือเรียกเรียกกันว่าชาโดหรือชาโดนะครับ ในระหว่างนี้พี่พี่สตาฟก็จะก็จะเสิร์ฟน้ำร้อนนะครับ อย่าเพิ่งดื่มน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อน ตีจนกว่าจะมีฟองขึ้นมาครับ สะบัดสะบัดนะครับพี่ไม่ต้องห่วงสะบัดสะบัดจน ถ้ายิ่งเร็วยิ่งแรงก็จะมีฟองขึ้นมาทำให้มันกลิ่นหอมแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นครับผม คุณจะหันด้านสวยๆให้คนฝ่ายตรงข้ามครับ เพื่อเป็นการเคารพ ฝ่ายตรงข้ามครับผม วิธีการหันนะครับผม เอามือขวาอย่างนี้แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาสองรอบครับหนึ่ง สองให้ด้านสวยๆอย่างเงี้ยออกมาข้างนอกครับผม
はい。では、三口半ぐらいのつもりで召し上がってください。最後はと吸い上げてください。
แล้วต่อไปเชิญดื่มน้ำได้เลยครับผม
ถ้ามาที่นี่ในช่วงที่อากาศหนาวเย็นมากๆ ก็จะพบกับอุโมงค์ใบไม้เปลี่ยนสีที่มีสี แดงสีส้ม สดใสมากมาย แต่ตอนนี้อากาศยังปกยังไม่หนาวพอ ใบไม้ก็ยังไม่เปลี่ยนสีให้เชยชม ก็จะมีงาน ที่ จัดให้มีนักท่องเที่ยวมาชื่นชมสีของใบไม้ทุกปี
ลงเรื่อยๆ มารอบนี้ของเราก็เรียกได้ว่าหนาวกันวันแรกๆนะ โอวาคุได
ที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆ หรือหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่เราคนไทยเรียกว่า หมู่บ้านน้ำใส น้ำที่ไหลลงมาจากยอดภูเขาไฟฟูจิอันเกิดจากการละลายของน้ำ ของหิมะหรือน้ำแข็ง ก็จะไหลผ่านหมู่บ้านแห่งนี้ จึงเป็นน้ำที่ใสสะอาด สามารถเอาผักและผลไม้แช่ในน้ำได้เป็นเวลานาน โดยที่ไม่เน่าเสีย ในชุมชนมีโรงสีข้าวเล็กๆไว้คอยบริการด้วย การมาที่นี่ในช่วงฟ้าเปิดก็จะเห็น ภูเขาไฟฟูจิตั้งตระหง่านอยู่ด้านหลัง เดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอกับ น้ำ ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ที่เขารองไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้ดื่มกิน หรือใครมีขวดก็สามารถบรรจุ กรอกกลับบ้านได้ เราเดินทางไปที่เมืองคาวาโกเอะซึ่งเป็นเมืองเล็กๆที่มีบรรยากาศ แบบบ้านเมืองโบราณย้อนยุค เราเดินทางเข้าไปที่นี่ก่อนที่เขาจะมีการจัดงานเทศกาลประจำปีของเมืองเขา ในวันถัดไป ซึ่งเราก็ได้เห็นผู้คนกำลัง เตรียมสถานที่ประดับประดา ร้านค้าต่างๆ จุดเด่นของที่นี่ก็คือ หอระฆัง และร้านกาแฟสตาร์บัคที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะที่ และที่สำคัญไปกว่านั้นที่นี่ก็คือเมืองที่ขึ้นชื่อในเรื่องของมันหวาน ถ้าใครมาที่นี่ก็ต้องทดลองชิมมันหวาน จะได้รู้จักว่ารสชาติของต้นตำรับที่แท้จริงนั้นเป็นอย่างไรเดินทางสู่เมืองนาริตะ เพื่อเข้าพักที่โรงแรมและรับประทานอาหารเย็นที่นั่น
はい。
อาหารเย็นวันนี้เราเดินหาอะไรทานง่ายๆที่ใกล้ๆโรงแรมในนาริตะนะครับ